เดี๋ยวผมค่อยตาม
ฮัลโหลสวัสดีครับพบกับผมนะครับ ก็ซ่าทีทีเฮนะครับวันนี้แล้วก็จะมาสัมภาษณ์ กับ
เออ DNG ครับ DonutNakubGamer ครับ สวัสดีครับ
นี่นะครับหลังจากครั้งที่แล้วที่เรา ไอ้นี่นะสัมภาษณ์พี่ชิโนซานไป
ใช่ ผมขอบอกตรงนี้เลยนะ คลิปที่แล้วที่บอกว่ามีโดนัทมากวนอ่ะ ไม่ใช่นะ อันนั้นมันเป็นโดนัทเทียม อะไรโดนัทคุงอะไรนะนะ
เป็นนักคุง
ครับคำถามแรกเลยครับ
ทำไมถึงสร้างช anel ฮะ
ตอนแรกอ่ะ ผมก็ดูไปเรื่อยๆใช่ไหมครับ แบบเล่น Minecraft อยู่แหละ แล้วก็เข้าห้องจูคัตทีมอ่ะ แล้วเห็น เขา cast กันไปเรื่อยๆ ก็อยากลอง cast มั่งสักครั้งหนึ่ง ก็เลยลอง cast ดู
แล้วรู้จักพี่ทูตั้งแต่เมื่อไหร่ครับ
ไม่รู้ครับ มีอยู่วันหนึ่งนะ ผมก็ ดูคลิป Minecraft ของใครไม่รู้ดูไปเรื่อยๆ แล้วอยู่ดีๆ มันก็ อะไร Minecraft Too Faster อะไร ผมก็กดเข้าไปดู เป็นคลิปฉลอง 1,000 sub ของพี่ทูที่อะไร
อ๋อ
ตะลุย ตะลุยแดนสวรรค์มั้ง ใน Minecraft อะ mod สวรรค์อะ
อ๋อ อ๋อ
แล้วผมก็เลยดูพี่ทูไปเรื่อยๆครับ จนบัดเนี่ยแหละ
แล้วรู้จัก ห้องทองตั้งแต่เมื่อไหร่
อ๋อมีวันนั้นเป็น วันที่ผมบอกโอ้ยเหนื่อย จะนอนแล้วเปิดคลิปดูแล้วอยู่ดีๆพี่ทูก็ประกาศว่า ถ้าใครอยากจะมาเล่น Minecraft ด้วยกันก็สามารถเข้ามาในห้องทอล์กทอล์กนี้ได้ผมก็เปิดคอมตื่นมาเลยแล้วก็ เข้าห้องทอล์กทอล์กมาเลยครับ
อ๋อ เพราะอะไรถึงมาทำช anel
ก็เห็นทุกคนเขา cast กันผมก็อยากลองอะนะ
อ๋อ
ผมก็เลย อ่ะลองดูสักตั้ง ตอนแรกจริงๆก็อยากเข้า จูคัตทีมนะ แต่ว่ายังไงมันก็ เขาเรียกว่ายังไงดี
ไม่ได้
ใช่ก็ไม่ได้แถมอีกอย่างหนึ่งอีกใจหนึ่งผมก็ไม่อยากเข้าด้วยแหละ
อ๋อ แล้วก็ พูดเรื่องวันงานไปไอ้นี่ค่ะไอ้อะไรนะ
Thailand Game Show
อือฮะ ได้ซื้ออะไรมาบ้างคะ
ใช่ไหม อะไรนะครับ
ได้ซื้อของอะไรมาบ้าง
ที่ผมไปอะนะ ผมก็ได้ซื้อของ ซื้อเกมมาเกมเดียว
เกมแล้ว
เกม Plants and Zombies Garden Warfare นะครับ
อ๋อ
อืม
เล่นได้ไหมแต่ข่าวว่าเล่นไม่ได้อ้าวเล่นได้เหรอ
เล่นได้ครับ ผมเล่นได้แล้ว ผมซื้อมาแล้วก็ ติดตั้งเลย เล่นเลยแหลก ตอนแรกเล่นไปก็แหลกๆแต่หลังๆไม่แหลกเลย
อ๋อ แล้วตอนไปวันงานได้เจอพี่ทูไหมพี่ทูแล้วก็ทีม
ไม่เจอครับแต่ไปวันงานพอดีผม ไปเดินกับแม่ไงแล้วปัญหาคือ การจะไปหาคนอื่นมันก็ลำบาก
อ๋อ
ครับ
ได้ข่าวซื้อหูฟังจีวิวมาด้วยนี่
ใช่ครับซื้อมาสองอัน
อ๋อ
แล้วก็เขาก็แถมเมาส์ของ G-View โดยเฉพาะมาให้ แต่ผมไม่ใช้ผมใช้อะไร Acer หรืออะไรนี่แหละจำไม่ได้
อ๋อ อ่า
ไม่รู้ยี่ห้ออะไร
แล้ว มีไอดีแท้เกรดดีแล้ว
มีอยู่สองไอดีครับ ที่ผม ซื้อสองไอดีคือตอนแรกอ่ะ
อืม
ผมก็เล่นไปใช่ไหมแล้วอยู่ดีๆอะมันจะชอบถาม เวลาผมจะเปลี่ยน skin มันก็จะถามว่า อาชีพที่คุณอยากเป็นในความฝันคุณคืออะไร ผมก็ตอบว่าเชฟตลอดใช่ไหมแล้วมีอยู่วันหนึ่งอ่ะ มันเปลี่ยนคำถามกลายเป็นอะไรก็ไม่รู้อ่ะแล้วผมก็ไม่สามารถเปลี่ยน skin ได้หรืออะไรได้เลย
ก็เลยซื้อ
ผม ตัดใจตัดสินใจซื้ออันใหม่เลย
อ๋อ แล้วปัจจุบันนี้ได้ให้ใครไปแล้วบ้าง
ก็ถ้าใครไม่มีไอดีแท้ผมก็จะ อยากให้คนที่ไม่มีไอดีแท้ได้สัมผัสเข้าเซิร์ฟ Minecraft ไอดีแท้มั่งผมก็เลยแบบว่า ใครอยากเล่นก็อ่ะเอาไอดีนี้ไปลองเล่นดู
ของผมยังซื้อยัง50ทูเลยไม่มีจะเล่น
<laughs>
แล้วรู้จักพี่ชิโนซันได้ไงอ่ะ
อืม ผมอันนี้ <laughs> เหมือนจะจำไม่ค่อยได้ตอนนั้น เข้าทอล์กทอล์กกันอยู่แล้วก็เล่นใช่ไหมแล้วก็
อ๋อ แล้วก็ได้ข่าวเห็นหน้าพี่ชิโนซันด้วย
พี่มี แล้ว เอ้ยไม่เอาไม่บอกไม่ให้อืมที่ผมเห็นคุณชินนซังถ้าจำไม่ผิดนะ มีอยู่ประโยคนึงที่พี่ทูเขาพูดว่าอะไรชินนซังสาวดุนอะไรนั่นน่ะผมก็ฮะใครวะแล้วผมก็เลยลองไปดูก็ได้คุยกับเขาตั้งหลายครั้งครับ
อ๋อ อ๋อ แล้วพี่ปาร์กอะครับ
พี่ปาร์คเหรอที่ผมรู้จักได้ก็ วันที่เขาอะไรอะเอา พี่ปาเข้าจูฮทีมครั้งแรกเลยอะแล้วตอนแรกตอนนั้นผมก็เอ้ยใครก็ไม่รู้จักแล้วอยู่ไปเรื่อยๆก็เออเริ่มรู้จักก็ได้คุยกับพี่เขามั่งละ
อ๋อ แล้วทำไมถึงได้ตั้งชื่อ channel ว่าโดนัทโดนัทนะ
อันนี้ไม่รู้ตอนแรกผมตั้งชื่อว่า DNG Donut Gamer TV แต่ปัญหาคือ <coughs> Facebook ผมอ่ะเขาเรียกว่า DNG อ่ะผมจะเขียนแบบนี้ใช่ไหมเดี๋ยวผมพิมพ์ให้
โอเคจะเปิด
D แบบนึง D O แล้วว่าเกม แล้วเนี่ยผมพิมพ์แบบเนี้ยแล้วก็เกมเมอร์ตัวใหญ่อีกทีนึงอ่ะ
อ๋อ โดนัท
แล้วนามสกุลก็ D N G มันเขียนว่าไอ้ Facebook ก็เรื่องมากบอกว่า <coughs> บอกว่าอะไรวะ
ว่า
บอกว่าชื่อคุณไม่สามารถใช้ได้เพราะว่ามันไม่ได้เป็นความจริงของคุณหรืออะไรเนี่ยแหละจำไม่ได้ละ
อ่า
ผมก็เลยเปลี่ยนเป็นโดนัทนะครับก็เลยพิมพ์แบบนี้เอา D O N เอ้ยต้องแบบนี้
เออ
นี่โดนัทนะครับเกมเมอร์ทีวี
ถ้าเปิดมันจะตัดไหมเนี่ยเดี๋ยวจะเปิดให้ทุกท่านดูฮะปุ๊บ งั้นหรือยัง
เห็นแล้วครับ
เฮ้ยมันเห็นเปิดยาวๆ ฟิง ฟิงมองข้างๆดูนะฮะ ดูซ้ายมือบนนะดูข้างล่างมองเห็นปะวะ
ครับ
ไม่รู้ นะฮะโอเค ปิด ถามอะไรต่อดีอะ
ไม่รู้ครับ
ก็
รู้จัก Minecraft ครั้งแรกตั้งแต่เมื่อไหร่ก็ได้นะ
รู้จักมาคะครั้งแรกแต่ว่าอะไร
<laughs> ที่ผมเป็นคนเขียนสคริปต์ให้คุณหรือเปล่าเนี่ยเออไม่ใช่ ที่ผมรู้จัก Minecraft ที่ครั้งแรกอะนะ มีอยู่วันหนึ่งอะผมเล่นกับเพื่อนข้างบ้านอะ <coughs> ในแต่ละวันอะ พวกเราไม่ได้ทำอะไรกันเลยน่าเบื่อไงแล้วช่วงนั้นอะสักประมาณ4-5 ขวบก็เล่นแต่เกมเว็บ แล้วมีอยู่วันหนึ่งอะ <coughs> ไปดู YouTube ใช่ไหมแล้ว ไม่รู้คลิปของใครมันเหมือนเป็นคลิปที่เก่าโคตรโคตรเลยอะ เรียกว่าโคตรโคตรเลยนะแล้วแบบผมก็เอ้ยเข้าไปดูเฮ้ยนี่มันอะไร Minecraft เขาแบบเหมือนรีวิว mod ก็เฮ้ย น่าสนใจก็ไปบอกเพื่อนเฮ้ยเองดูดิมันน่าสนใจมากเลยลองโหลดเล่นกันดูไหมแล้วก็ลองโหลดเล่นกันดูก็สนุกพอสนุกไปพักหนึ่ง ผมก็ เออ ก็ทำการแบบไปศึกษาเกี่ยวกับ Minecraft ก็ มาเล่น co-op กับเพื่อนมั่งอะไรอย่างนั้นนะครับ แล้วก็มีอยู่วันหนึ่งที่ผมตัดสินใจที่จะซื้อไอดีแท้ Minecraft ก็เพราะว่า เพื่อนเพื่อนของ อะไรเพื่อนของพี่ น่ะเขามีไอดีแท้แล้วเขาให้ยืมมาผมก็ เนี่ย แล้วเขาก็แนะนำเซิร์ฟไอดีแท้ให้ไง แล้วผมก็เฮ้ยสนุกมันเป็นแบบแนว DayZ แนวอะไรผมก็ เฮ้ยสนุกมากแล้วก็ลองแบบ ผ่านไป1 ปีก็ อะไรได้เงินแตะเอียวปีใหม่ ก็เลยเอาไปซื้อเลย
ได้เงินเท่าไหร่อะ
<coughs> 2,000ครับ
2,000
ครับ <laughs> ผมก็ไปซื้อไอดีแท้800กับโปเกมอน XY ครับ
อ๋อแล้วก็ ที่ห้อง โดนัท มีผู้หญิงเล่นมาครับไหมหรือผู้หญิง cast เกม
ไม่มีครับห้องผมไม่มีใครที่คิดจะ cast เกมด้วยซ้ำ
เหมือนกันเลยครับ
อืม วันวันก็เล่นแต่เตะบอลเตะอะไรเฮ้ย
อืม
ผมไม่ค่อยสนใจเรื่องพวกนั้นผมก็ อยู่คนเดียวแหละแล้วมีเพื่อนคนหนึ่งอ่ะที่มันชอบ channel ผมอ่ะแล้ว เขาเรียกว่าแบบชอบไงแล้วอยากให้ผมไปถ่ายด้วยอะ แต่ผมแกล้งมันไม่ถ่ายมัน
อ๋อ เออ คิด
อืม
โดนัทมี intro เปล่าไม่ค่อยได้ดูละมีปะ
ไม่มีครับผมว่า channel ของผมผมว่าผมจะไม่ทำ intro อะ
ไม่ว่ายังไม่ทำหรอ
สำหรับผมนะอันนี้ผมไม่ได้ว่าสำหรับคนที่ตั้งใจทำ intro หรืออะไรนะ ผมเป็นคนนิสัย อย่างเงี้ยคือแบบเวลามาก็อุ้ย intro ก็กอเพราะว่าขี้เกียจดูคืออยากดูเนื้อเรื่องไวๆเลยอะ
อ๋อ
ผมเป็นคนประเภทเนี้ย
คนละประเภทกับผมเลย ชอบดู intro อย่างเดียว อย่างเช่น intro พี่ปางเนี่ยโอ้โหกระแทกใจเลย
อืม ไอ intro สั้นๆอะผมยอมรับได้แต่ไอ intro ยาวๆโคตรเกลียดเลยมันนานเกิน
อ๋อ อะไรล่ะ อืม เออ
มีอะไรอีกครับ
อืม แล้วหน้ากากที่อยู่ตรงหน้าผมเนี่ยที่ตั้งรูปสกาย
ของผมอะนะ
ได้มาจากไหน อือฮึ หน้ากาก
อ๋อ ที่ผมมีอะนะครับ
ครับ
อ๋อว่าได้มันยังไง
ครับ
ใช่ไหม
ใช่ครับ
ไม่รู้ผมรู้อย่างเดียวว่าพี่ผมซื้อมาครับ แล้วก็เห็นทิ้งไว้ซะนานเลยก็เออเอามาเล่นมั่ง <laughs> ก็เลยเอามาใส่ แบบว่าให้คนที่อยากดูหน้าผมแล้วผมก็แกล้งว่าเนี่ยหน้า ก็ใส่หน้ากากไม่ให้เห็นหน้า
โอ เคก็ไม่มีอะไรแล้วหรือจะมีบอกกล่าวลามไป
อ๋อครับ
ถึง channel ผม
อ่า ครับ <coughs>
แทบไม่มีคนกด sub เลย มีแค่11คน
ผมแค่35เองมั้งเดี๋ยวเปิดดูแป๊บหนึ่งว่ากี่ sub ละ sub ขึ้นจะดีใจมากเลย ตูดูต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 ู ตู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  sub ยังไม่ขึ้นเลย
เหมือนจะมีรถอะไรมาขายนะ
อืม
มันก็ขอให้โชคดีนะขอให้ channel โดนัทนะ
ครับ ครับ
โดนัท sub เยอะๆ
ครับขอบคุณมากครับ
โอเคครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมาก
ครับ ขอบคุณครับที่มาสัมภาษณ์ครับ
บ๊ายบาย
ครับสวัสดีครับ
กด F อะไรวะอ๋อ F9